สวัสดีค่ะ พาเพื่อนๆมาเบิงเห็ดเผาะฟินแลนด์ค่ะ แต่ว่าก็บ่แน่ใจดอกค่ะจักแม่นเห็ดเผาะบ่แม่นเห็ดเผาะพี่น้อง แต่ว่าลักษณะคือเห็ดเผาะเลยจ้ะ กลมๆนี่จ้ะแม่ส้มแกะดมเบิ่งข้างในก็คือเห็ดเผาะพี่น้อง โผล่อยู่ทั้งใต้ดินนะคะไอ้โผล่โผล่ขึ้นมาบนดินเนี่ยพี่น้องเนี่ยนี่เป็นหอยอันนี้แม่ส้มเก็บไปแล้วเก็บไปแล้วนี่นี่ตรงนี้ตรงนี้เราจะเอาให้เบิ่งที่แม่ส้มเก็บมากองไว้นี่ นี่แม่พี่น้อง อันนี้พี่น้องที่แม่ส้มแกะแล้วค่ะเนี่ยข้างในเป็นสปอร์มันเนาะ ถ้าดอกอ่อนๆน่ะสีสีขาวพี่น้องแม่ส้มก็ยังบ่เคยเก็บดอกอ่อนไปพาเบิ่ง นี่ค่ะ แต่ว่าแม่ส้มแกะเบิ่งค่ะ แกะออกมาดมลักษณะเห็ดเผาะบ้านเฮาแม่พี่น้องนี่แม่ ตอนนี้มันแก่แล้วเนาะ นี่ค่ะ นี่ไหม จ้ะ ดมเบิ่งก็ลักษณะเห็ดเผาะเลยพี่น้องแม่ส้มก็เคยเก็บอยู่อยู่ขอนแก่นค่ะอยู่เมืองไทย นี่ค่ะ นี่เนาะค่ะ กลมๆนี่พี่น้อง นี่เดี๋ยวแม่ส้มสิเอาไปบ้านเอาไปเปิดหนังสือเบิ่งค่ะว่ามันคือเห็ดอีหยัง ส่วนตัวนี้แซ่บค่ะแต่ว่าแม่ส้มก็จำชื่อบ่ได้ภาษาฟินแลนด์นั่นอหย่างลูสุ <laughs> นี่ไหม นี่พี่น้องนี่ หน้าเพิ่นคนๆนี่แซ่บๆนี่จ้ะ <laughs> เล็บแม่ส้มกระดำแน่เด้อ แม่ส้มเก็บบลูเบอร์รี่ทำความสะอาดบลูเบอร์รี่อันนี้เห็ดถ่านพี่น้อง เห็ดถ่านบ้านอันคือยังบ้านเฮาล่ะพี่น้อง นี่ที่ต้มแล้วขมๆแม่จ้ะ ขมๆมันสีดำๆพี่น้องหึ่นๆแม่ อันนี้เป็นเห็ดเผิ่งดอก ตัวนี้ก็เห็ดถ่านพี่น้อง แม่ส้มสิไปเกาะก็เลยมาถึงท่าเรือก็เลยย่างดูตรงนี้ ก็เลยเห็นเห็ดเผาะก็เลยถ่ายให้เพื่อนๆเบิ่ง นี่ค่ะ แม่ส้มสิไปเกาะตรงแหลมๆเกาะแม่ส้มค่ะตอนนี้แฟนกำลังสิขนของลงเรืออยู่ แม่ส้มก็เลยถ่ายให้เพื่อนๆดู เห็นเนาะ นี่เนาะค่ะเนาะก่อนที่จากกันเอาเห็ด เห็ดเผาะให้เบิ่งอีกทีค่ะ นี่ค่ะ คือเห็ดเผาะบ่พี่น้อง โอ้ยว่ามันคักๆนี่แหล้ว ว่ามันแม่นคักๆพี่น้องเอ้ย นี่แม่สปอร์ข้างในพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้องเนาะ ลูกๆถ่าลงเรือแล้วค่ะ หัวหน้าหัวหน้ามันแกล้งแม่เพิ่นสิพายเรือไปก่อน <laughs> เอากลับมารับแม่ก่อน กลับมาก่อน <laughs> โอเคค่ะ ส่ำนี้แหละค่ะเดี๋ยวมันสิค่ำก่อนอันนี้สังกะสีเสียไปมุ้งพี่น้องมื้อนี้เลยมาเอาไปมุ้งหลังคาบังกะโลก่อน โอเคค่ะสวัสดีค่ะ